คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือแม่เล่าให้ฟังนะครับที่สมเด็จพระพี่นางเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานั้นได้ทรงเขียนเอาไว้นะครับก็จะได้มีส่วนหนึ่งในหนังสือครับที่ได้บรรยายถึงบ้านที่สมเด็จย่าของเรานั้นเคยอาศัยอยู่เมื่อยังทรงพระเยาว์นะครับซึ่งที่ตรงนี้ครับก็จะได้จำลองนะครับสถานที่เหล่านั้นที่ได้บรรยายในหนังสือนี้ครับจำลองออกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพจริงๆเลยครับ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นบ้านจำลองนะคะ ซึ่งจำลองความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายของพระองค์เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ เหตุที่เราได้จัดสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาก็คือตอนที่ทรงประชวรแล้วก็ประทับอยู่ที่ศิริราช
ครับ
ทรงมองลงมาฝั่งธนบุรีเนี่ย พระองค์ท่านก็ตรัสขึ้นมาว่าบ้านพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้าม เมื่อเมื่อทราบความแล้วเนี่ยทางคณะสำรวจก็จึงได้ลงพื้นที่แล้วก็มาพบพื้นที่แห่งนี้
ครับ
นะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยก็ได้มาทำการดูรูปแบบของการจัดสร้าง ซึ่งก็จะได้ตามเนื้อหาของหนังสือแม่เล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งก็จะมีในในบ้านเนี่ยก็จะจำลองให้เห็นว่ามีชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย รวมถึงอาชีพ
ครับ
ซึ่งเป็นอาชีพของพระชนกชู พระชนนีคำ ซึ่งก็เป็นช่างทำทองนะคะ
และจากเนื้อความบางตอนนะครับในหนังสือแม่เล่าให้ฟังก็จะบอกไว้ว่าเมื่อจำความได้แม่ก็อยู่ธนบุรีแล้วที่ซอยซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นซอยวัดอนงค์บ้านนั้นเหมือนห้องแถวชั้นเดียวแต่มีหลายห้องแทนที่จะเป็นห้องเดียวบ้านจะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารซึ่งก่อด้วยอิฐหลังคาเป็นกระเบื้องและประกอบด้วยหลายชุดด้านหนึ่งของบ้านมี สี่ถึงห้า ชุดซึ่งมีคนอยู่อีกด้านหนึ่งพังไปแล้วและร้าง บ้านที่อยู่นั้นเก่าพอใช้และอยู่ในสภาพไม่ดีเพราะไม่มีการซ่อมแซมเลยบ้านนั้นเป็นบ้านเช่าแต่เช่าเพียงกำแพงผนังและหลังคาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไม้เช่นพื้นนั้นก็ผู้เช่าก็จะต้องนำมาเองนะครับบ้านอยู่ระหว่างบ้านพ่อชูและวัดอนงคารามเดินสักห้านาทีก็จะถึงวัดและสิบนาทีก็จะถึงบ้านเก่าของพ่อชูข้างหน้าบ้านก็จะมีระเบียงพื้นเป็นไม้ปิดข้างๆและมีหลังคามุงจากส่วนนอกก่อนถึงถนนเป็นอิฐแล้วจึงเป็นถนนเมื่อเข้าไปในบ้านแล้วก็จะมีห้องโล่งๆด้านขวามียกพื้นซึ่งก็เป็นทั้งห้องพระและห้องประกอบอาชีพของพ่อแม่ทุกเช้าผู้ใหญ่ก็จะถวายข้าวพระพุทธรูปและหลังเที่ยงแม่จะเป็นผู้สวดเสสังมังคลังยาจามิเพื่อขอลาของถวายและนำอาหารที่บรรจุอยู่ในถ้วยชามเล็กๆมากินกันถัดไปมีห้องซึ่งเป็นห้องนอนและข้างหลังก็จะมีห้องครัวยาวตลอดซึ่งกั้นด้วยกำแพงหลังกำแพงนี้ก็จะมีที่โล่งๆซึ่งก็จะไปถึงได้ถ้าอ้อมไปเป็นทางครัวไม่มีประตูออกในบ้านนั้นไม่มีห้องน้ำการอาบน้ำนั้นอาบกันที่หน้าบ้านตุ่มน้ำจะตั้งอยู่ที่ระเบียงหรือไปอาบน้ำที่คลองสมเด็จเจ้าพระยาถึงแม่จะว่ายน้ำไม่เป็นก็ชอบเล่นน้ำคลองสำหรับส้วมนั้นก็ไม่มีในบ้านต้องไปที่ตึกร้างซึ่งอยู่ถัดบ้านไปหรือห้องน้ำสาธารณะซึ่งเป็นกระต๊อบไม้บนคลองและนับว่าเป็นห้องน้ำที่สะอาดและไม่มีกลิ่นครับ และที่ในส่วนด้านในของพิพิธภัณฑ์นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นส่วนอนุรักษ์นะครับที่เรียกว่าเป็นส่วนอนุรักษ์เพราะว่าตรงจุดนี้นะครับจะเป็นที่ที่เคยเป็นบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ยังอนุรักษ์ของเก่าๆอยู่ให้คงสภาพเดิมไว้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นบริเวณอนุรักษ์ซึ่งเป็นสมัยรัชกาลที่ห้ายังเป็นบ้านเดิมของท่านเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์แพรบุญนาคซึ่งท่านเป็นเจ้าพระยาพระคลังสินค้าในสมัยนั้น
ครับ
นะคะบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นบ้านซึ่งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
แล้วโดยรอบเนี่ยก็จะแวดล้อมไปด้วยแนวกำแพงโบราณรวมถึงทิมบริวารซึ่งเป็นเรือนสำหรับคนใช้ซึ่งจะอยู่โดยรอบของตัวบ้านนะคะเราก็จะอนุรักษ์ไว้แล้วก็มีการจัดสร้างในส่วนของแผ่นหินแกะสลักซึ่งแกะสลักเรื่องราวเกี่ยวกับขบวนไหว้สาแม่ฟ้าหลวงพระราชกรณียกิจของสมเด็จย่าซึ่งเป็นภาพนูนต่ำน้ำหนักของหินเนี่ยเราชะลอมาจากวังน้ำเขียวทั้งหมดสามสิบสองตันแล้วก็ทำมานำมาแกะสลักที่อุทยานแห่งนี้นะคะโดยกรมศิลปากรแล้วก็กองทัพอากาศนะคะซึ่งก็
ครับ
ใช้ระยะเวลา ค่อนข้างนานในการที่จะจัดสร้างภาพแห่งนี้ขึ้นมานะคะรวมถึงส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือศาลาแปดเหลี่ยมซึ่งเป็นศาลาที่เราจัดสร้างขึ้นเพื่อที่จะครบรอบแปดรอบของพระองค์ท่านแต่ก็เสด็จสวรรคตซะก่อนแต่ว่าก็ได้ใช้ศาลาแปดเหลี่ยมแห่งนี้นะคะเป็นที่สำหรับ ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งตอนที่เสด็จมาเปิดอุทยานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ โดยรอบแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของทีมบริวารซึ่งเราก็ปรับขึ้นมาเป็นศูนย์ศิลป์ศรีพิพัฒน์ไพบุญนาคซึ่งก็ปรับพื้นที่ชั้นบนเนี่ยเป็นสำหรับห้องจัดแสดงนิทรรศการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจด้านงานศิลปะเนี่ยใช้พื้นที่ในการที่จะจัดแสดงงานต่างๆนะคะส่วนด้านล่างเราก็จะปรับเป็นมุมหนังสือเล็กๆนะคะซึ่งเป็นคลังความรู้สำหรับน้องๆเยาวชนหรือผู้ที่เข้ามาหาข้อมูลหรือว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วโดยรอบเนี่ยเราก็ยังอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นโพไซไกลกลางนะคะเราก็ยังดูแลต้นไม้ให้กับให้กับบริเวณพื้นที่แห่งนี้ได้เป็นปอดแห่งหนึ่งของชุมชนด้วยค่ะ
และกิจกรรมที่ตอนนี้ทางอุทยานกำลังจัดอยู่นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับก็คือกิจกรรมโครงการเวลาเป็นของมีค่านะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดอบรมการจัดดอกไม้สดในเชิงธุรกิจ และก็การทำขนมไทยนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถที่จะมาสอบถามได้ครับที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพนะครับ ตอนนี้ทางอุทยานเขาก็ได้จัดกิจกรรม Photography Competition ขึ้นนะครับ ให้นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปครับ มาถ่ายภาพกันในหัวข้อบ้านสมเด็จย่าแห่งความทรงจำนะครับ ซึ่งผู้ชนะก็จะได้เงินรางวัลเกียรติบัตรพร้อมกับภาพพระราชทานสมเด็จย่าด้วยนะครับ และที่สำคัญครับก็จะได้นำแสดงในงานใหญ่ประจำปี ซึ่งตรงกับวันพระราชสมภพของสมเด็จย่าด้วยนะครับ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่คนที่มาเข้าชมในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับอาจจะอยากได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงสมเด็จย่าของเรานะครับตรงจุดนี้ก็จะมีของที่ระลึกจำหน่ายนะครับซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าปานาศาลา
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีนะคะงานฝีมือนะคะซึ่งจะมีผู้สนใจมาร่วมกิจกรรมเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเรียนแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำชิ้นงานออกมาแล้วก็มาฝากจำหน่ายที่ปาณศาลาได้นะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาที่เรานำมาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งนมหรือว่าข้าวสาร
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีของที่ระลึกซึ่งทำโดย กลุ่มสมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นการเพ้นเสื้อหรือการปักผ้านะคะเราก็จะมีจุดจำหน่ายตรงนี้ให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมได้เข้ามา เลือกเลือกสรรกันได้ด้วยค่ะ